ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่การดูดวงเสี่ยงทายทำนายด้วยไพ่ทาโร่ไพ่ยิปซีกันนะครับคลิปทำนายทายทักนี้ผมจะทำขึ้นด้วยตัวผมเองเพียงคนเดียวไม่มีทีมงานไม่มีผู้ช่วยไม่มีแอดมินและไม่มีลูกศิษย์ใดๆผมไม่ได้รับสอนนะครับและที่สำคัญที่สุดเลยคือผมจะไม่มีการติดต่อหาใครก่อนไม่ทักหาใครไม่ชวนทำบุญไม่ชวนลงทุนไม่มีการขอผลประโยชน์ใดๆทั้งสิ้นโปรดระวังผู้แอบอ้างนะครับสมัยนี้มีอะไรแปลกๆมากมายวิธีเอาตัวรอดคืออย่าเชื่อคนง่ายอย่าโอนไวอย่าใจอ่อนอย่าโอนเงินให้ใครแล้วคุณจะเอาตัวรอดได้นะครับ โอเคครับมาเข้าเรื่องดูดวงวันนี้กันเลยนะเราก็จะมาดูดวงเสี่ยงทายทำนายไพ่ทาโร่กันแบบ random เช่นเคยนะครับเป็นการเสี่ยงทายเพลินๆในหัวข้อเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กใสๆไม่มีพิษไม่มีภัยดูได้ทุกท่านนะครับซึ่งผมจะใช้ไพ่ทาโร่2สำรับในการเสี่ยงทายนะคุณไม่ต้องเลือกกองไพ่นะครับเราจะใช้ไพ่2สำรับร่วมกันเพื่อให้เกิดความแม่นยำสูงสุดเท่าที่จะเป็นไปได้การทำนายของผมจะอ้างอิงตามแนวทางสากลนิยมตามตำราสากลผมไม่ได้มีพลังวิเศษใดๆนะครับและเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะโอเคมาเริ่มกันเลยวันนี้เราก็จะมาเสี่ยงทายทำนายทายทักกันในหัวข้อเบาๆสบายๆดังกล่าวนะในเรื่องความรักความสัมพันธ์ไม่มีพิษไม่มีภัยดูได้ทุกท่านหัวข้อวันนี้ก็คือ เขาคิดถึงคุณมากๆแทบขาดใจแล้ว เขาคิดถึงคุณมากๆแทบขาดใจมาดูกันนะครับเขาคือใครทำไมต้องคิดถึงคุณขนาดนั้น ผมขออนุญาตเป็นตัวแทนเสี่ยงทายเปิดไพ่ให้คุณนะครับวันนี้คุณได้ไพ่ โห7ถ้วย Seven of Cups ไม่ธรรมดาคุณเป็นคนที่มีตัวเลือกทำนายอย่างแรกคือถ้าไม่ใช่ความเจ้าเสน่ห์คุณจะมีข้อดีบางอย่างที่ทำให้ใครๆก็อยากเข้าหาคุณในด้านความสัมพันธ์คุณจะได้เกี่ยวข้องกับผู้คนมากหน้าหลายตามที่หลากหลายนะครับส่วนในด้านชีวิตส่วนตัวการงานการเงินแปลว่าคุณจะมีทางเลือกที่ดีเข้ามาอย่างหลากหลายเช่นกันเมื่อ7ถ้วยปรากฏตำราสากลว่าไว้ว่าชีวิตคุณจะไม่มีทางตันชีวิตคุณจะมีทางไปตลอดมีทางเลือกดีๆเข้ามาเรื่อยๆแบบนี้นะครับ โอเคมาดูกันต่อนะครับแล้วก็ เขาคิดถึงคุณมากแทบขาดใจเขาคือใครเขาคือใคร ใช่คนที่คิดไว้ไหมโอ้โห8เหรียญ Eight of Pentacles คนที่เกี่ยวข้องกับคุณด้านสายงานนะมีโอกาสที่จะเป็นคนกันเองคนคุ้นเคยเพื่อนร่วมงานหรือแม้แต่ลูกค้าบัดดี้หุ้นส่วนใครก็แล้วแต่ที่เกี่ยวข้องกันแล้วในชีวิตประจำวันรู้จักกันอยู่แล้วไม่ใช่คนใหม่ๆไม่ใช่คนที่ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนถ้าคนที่ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนโผล่เข้ามาจีบระวังโดนหลอกนะครับระวังตัวดีๆนะต้องเป็นคนที่เชื่อใจได้เจอกันแล้วมีตัวตนจริงๆและเจอกันในชีวิตประจำวันการงานชักนำพาก็โดดเด่นนะครับประมาณนี้นะ แล้ว8เหรียญเนี่ยนอกจากความรักความสัมพันธ์ยังทำนายได้ด้วยว่าคุณจะมีความก้าวหน้าด้านการเงินการงานการเงินที่ดีด้วยนะครับแล้วก็ โห5ไม้เท้า Five of Wands ช่วงเวลานี้นะคุณมีปัญหาเรื่องมากคนมากความหรือเปล่าเกี่ยวกับปัญหาคนแวดล้อมบางทีไม่ใช่ปัญหาของคุณโดยตรงแต่เป็นเรื่องจุกจิกที่คนอื่นก่อแล้วคุณก็ต้องเข้าไปรับผิดชอบร่วมกันหรือโดนหางเลขไปด้วยอะไรแบบนี้คำแนะนำจากใบนี้นะตำราสากลว่าไว้เมื่อห้าไม้เท้าปรากฏเมื่อมีผู้คนวุ่นวายขนาดนี้ถ้าเลี่ยงได้ก็เลี่ยงอย่าเข้าไปเป็นคนกลางไกล่เกลี่ยให้ใครอย่าไปแบกรับปัญหาใครอย่าออกหน้าแทนใครแล้วคุณจะปลอดภัยดีนะครับส่วนอีกความหมายหนึ่งในด้านความสัมพันธ์แต่ตีความได้ด้วยว่าอย่างแรกนะฝั่งคุณคุณเป็นคนเจ้าเสน่ห์มีคนอยากได้เยอะมีคนอยากมาแย่งกันหรืออย่างที่สองคุณกำลังไปชอบคนเจ้าเสน่ห์ซึ่งฝั่งเขาก็มีคนอยากได้เยอะเช่นกันประมาณนี้เดี๋ยวมาดูกันต่อไปซิว่าสถานการณ์จะเป็นยังไง ใครคิดถึงคุณมากแทบขาดใจตอนนี้ เขาคิดถึงคุณมากๆใจแทบขาดแล้วตอนนี้เขาคือใคร โอ้โห The Sun คนกันเองคนที่คุณก็รู้ว่าใครคนที่คุณก็เล็งอยู่คุณก็เล็งเขาเขาก็เล็งคุณผมเชื่อว่าใจตรงกันละเคสนี้นะวันนี้เสี่ยงทายหัวข้อนี้เขาคิดถึงคุณแทบขาดใจแล้วได้ไพ่ The Sun แปลว่าคนที่เขาคิดถึงคุณคุณก็คิดถึงเขาอยู่เช่นเดียวกันไม่ธรรมดา The Sun เป็นไพ่ที่ดีที่สุดของสำรับไพ่ทาโร่สากลตำราสากลว่าไว้เมื่อใดก็ตามเสี่ยงทายเรื่องใดก็ตามเมื่อ The Sun ปรากฏแปลว่าความสว่างไสวความสดใสความยินดีความสำเร็จทั้งปวงมาแล้วสบายใจได้เลยนะครับ The Sun ปรากฏแล้วนับจากนี้ไปไม่ว่าจะได้ไพ่อะไรก็แล้วแต่ให้ตีความไปในทางที่ดีได้เลย มาเสี่ยงทายกันต่อ ย้ำเสมอนะว่าการเสี่ยงทายนี้เราไม่ได้ฟันเปรี้ยงไปว่าชีวิตคุณจะต้องเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้เกิดเรื่องนั้นเรื่องนี้ไม่ใช่การเสี่ยงทายคือการมาดูกันว่ามีเรื่องใดที่มีโอกาสจะเกิดขึ้นแล้วมาลุ้นกันต่อว่ามันจะเกิดขึ้นไหม ซึ่งไม่สามารถเกิดกับทุกท่านนะครับดูเป็นแนวทาง อาจจะมีคำแนะนำดีๆให้ไปประยุกต์ใช้ได้ด้วยนะครับแล้วก็ โอ้โห The Empress ชัดๆ The Sun Empress ดีกว่านี้นะวันนี้เวลานี้ไม่มีอีกแล้ว The Sun คู่ Empress แปลว่าเขามองคุณดีมากเขายกย่องคุณในระดับสูงสุดของชีวิตจิตใจชีวิตวิญญาณอะไรแบบนี้ตามความเชื่อนะจิตวิญญาณของเขาสยบอยู่ที่คุณแล้วตอนนี้ไม่ว่าเขาจะเคยเจอใครมามากมายขนาดไหนแต่ณเวลานี้เขาชื่นชอบคุณมากเขารักคุณมากเขามี passion มีความเสน่หาต่อคุณมากและเขาคิดถึงคุณมาก คนที่คุณคิดถึงนั่นแหละเดี๋ยวมาดูซิใช่คนนั้นหรือไม่ เป็นคนไกลหรือเปล่าหรือว่าเจอกันอยู่ทุกวันแต่ไม่ค่อยได้คุยกันอะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้นะบางคนเจอกันแทบทุกวันแต่เวลาว่างไม่ค่อยตรงกันเห็นเห็นกันอยู่แต่สวนกันไปสวนกันมา ไม่ค่อยได้พูดจากันก็ทำให้คิดถึงกันได้เช่นกัน โอ้ The Magician คนนี้คือคนที่คุณไปขอพรมาตามความเชื่อ ถ้าคุณเป็นสายมูเป็นคนที่มีความเชื่อด้านการดูดวงด้านการกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดๆก็แล้วแต่เน้นไปในสายขาวนะครับ เช่นการสวดมนต์ไหว้พระทำบุญทำสมาธิอะไรแบบนี้นะ การทำสิ่งที่ถูกต้องนะครับ การปฏิบัติในทางที่ถูกต้อง คุณมีโอกาสได้คู่บุญได้คู่บารมีจากการขอพร ถ้าคุณเคยไปกราบพระกราบสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอพรขอคู่อะไรไว้คุณจะได้ คนนี้แหละคู่ของคุณมาดูสิ น่าสนใจ วันนี้ พลังงานวันนี้ เขาคิดถึงคุณมากแทบขาดใจ ไปไปมามาคุณเองก็คิดถึงเขาเช่นกัน และคนนี้เป็นคนที่เรียกว่าต่างคนต่างชอบกันอยู่ แต่อาจจะยังไม่มีโอกาสได้เผยใจ โอ้โหอัศวินเหรียญเขาอยากมาหาคุณนะ แต่อาจจะยังมาไม่ได้ กรณีที่ห่างกันนะครับ อย่างแรกนะไพ่นี้ตีความได้2อย่างเป็นอย่างน้อย อย่างแรกคือถ้าอยู่ไกลกันเขาอยากมาหาคุณแต่ยังมาหาไม่ได้ พยายามหาเวลาว่างมา อยากจะมาพบปะมาเจอคุณนี่คือกรณีที่1กรณีที่2ถ้าไม่ได้อยู่ไกลกันแปลว่าชีวิตของคุณและเขาสวนกันไปสวนกันมาดังกล่าว บางคนทำงานกลางวันอีกคนทำงานกลางคืนสลับกันหรือแม้แต่ใช้ชีวิตอยู่ใกล้ๆกันนี่แหละ แต่ว่างไม่ค่อยตรงกันแบบนี้ก็เป็นไปได้นะ มาดูสิเราจะได้เจอกันไหมเนี่ย วันนี้มี The Sun แล้วมี Empress แล้วไม่ว่าไพ่ใบต่อไปจะออกอะไรมาให้ทำนายดีไว้ได้เลย ดีจริงๆ The Fool จิตอิสระ ความเบาโปร่งเบาในใจ ความไร้กังวล The Fool นี่บางตำราเขาบอกว่าอาจจะเป็นความสุขที่ประมาทสักหน่อย เพราะว่าเป็นคนที่ไปยืนลันลาอยู่ริมหน้าผานะ บางตำราก็ว่าไว้แบบนั้น แต่เอาความหมายโดยรวมใบนี้คือความสว่างไสวในใจจิตอิสระ ความเบิกบานลันลาขนาดนี้ คุณมีความสุขได้ด้วยตัวเองในเบื้องต้น และคุณจะมีความสุขยิ่งขึ้นเมื่อได้เจอกับคนคนนี้ นะ The Fool The Sun Empress สุขสบายโปร่งเบาสบายใจลันลาได้เลย โอ้ ไม่ธรรมดาวันนี้ มี The Sun แล้วเราก็ดีใจแล้วล่ะวันนี้ ทั้ง The Sun ทั้ง Empress แล้วก็ เขาคิดถึงคุณมาก โอ้โห The Star โอ้ยวันนี้ไพ่ดีจริงๆ The Sun The Star Empress คุณเป็นใครครับเนี่ย คุณทำงานออกสื่อหรือเปล่า มีผู้ติดตามเยอะหรือเปล่า เป็นคนมีชื่อเสียงหรือเปล่า หรือเป็นฝั่งเขาก็ได้นะ การมีชื่อเสียงไม่ได้แปลว่าจะต้องเป็นศิลปินดารานักร้อง แต่เป็นคนอาชีพใดก็ได้ที่คนรู้จักเยอะผู้ติดตามเยอะ ยิ่งสมัยนี้การออกสื่อโซเชียลยิ่งง่ายนะ เราแทบทุกคนมีสื่อในมือการ present ตัวเอง present ความสามารถตัวเอง ถ้าคุณมีความสามารถแล้วรูปร่างหน้าตาดีด้วยหรืออะไรก็แล้วแต่คุณสมบัติที่ดีของคุณ จะทำให้มีคนชื่นชอบคุณเป็นจำนวนมาก และเขาคนนี้ก็ชื่นชอบคุณมากเช่นกัน แต่เขาไม่ได้ชื่นชอบธรรมดา เขาอยากมาครองคู่กับคุณ อยากได้คุณเป็นคู่ครอง ไม่ธรรมดา The Sun Empress The Star ไม่ธรรมดา ใบนี้ถ้านอกเหนือจากเรื่องความสัมพันธ์นะทำนายเพิ่มเติมได้ด้วยว่าชีวิตส่วนตัวการงานการเงินของคุณอยู่ในช่วงขาขึ้นอยู่ในช่วงสว่างไสวในช่วงเปล่งประกายดาวจรัสแสงคุณคิดอ่านการใดอยากทำใดๆช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีในการพัฒนาตัวเองและไต่ระดับขึ้นสู่จุดสูงสุด ประมาณนี้โอเคสวยงาม The Sun The Star Empress วันนี้ไม่ธรรมดานะครับ หรือจะเป็นคนที่มีชื่อเสียงสองคนมาเจอกัน ย้ำนะว่ามีชื่อเสียงไม่ได้หมายความว่าต้องเป็นดาราแต่เป็นคนที่มีจุดเด่นในอาชีพของตัวเองเป็นคนที่สังคมรู้จักอะไรแบบนี้ สักอย่างหนึ่งไม่คุณก็เขาหรือทั้งสองคน แล้วก็โอ้โหอัศวินไม้เท้าคนคนนี้มีความเสน่หาในตัวคุณมากอยากมาหาคุณใจแทบขาดคิดถึงคุณใจแทบขาดแต่ยังทำอะไรไม่ได้กรณีที่เป็นคนไกลกันเขายังคงทำอะไรไม่ได้มากไปกว่านี้นอกจากคิดถึงคุณนะครับนะอาจจะมีการติดต่อสื่อสารกันมาบ้างพูดคุยกันบ้างแต่ก็ยังอาจจะมีความคลาดกันไปคลาดกันมาอยู่ดีประมาณนี้เดี๋ยวมาดูกันต่อสิ เขาจะทำยังไงต่อไป เขาจะ action ยังไงต่อไป หกดาบล่องเรือหารักตามภาพตำราสากลว่าไว้เมื่อหกดาบปรากฏเขาจะมาหาคุณ เขาอยากมาหาคุณเขาจะเดินทางมาหาคุณอย่างน้อยถ้ายังมาไม่ได้ก็คือมีความคิดจะมาหาวางแผนวาง plan จะมาหาไพ่หกดาบชัดเจนล่องเรือหารักที่ผมชอบกล่าวถึงใบนี้นะ การข้ามน้ำข้ามทะเลการเดินทางไม่ว่าคุณกับเขาจะอยู่ใกล้ไกลกันเพียงใดก็แล้วแต่จะมีการเดินทางเกิดขึ้นในทางที่ดีเขาวางแผนจะเดินทางมาหาคุณหรือกลับกันคุณเองก็มีแผนจะไปหาเขาเช่นกันหรือต่างคนต่างมากันคนละครึ่งทางก็ยังได้ใบนี้ไม่ว่าการเดินทางจะเกิดขึ้นหรือไม่ใจมาแล้วใจมาก่อนแล้วนะครับจิตใจเราไวกว่าแสงไวกว่าทุกสิ่งการเดินทางอาจต้องใช้เวลาแต่จิตใจพอคิดถึงกันปุ๊บถึงปั๊บคิดปุ๊บถึงปั๊บแบบนี้เป็นไปได้โอเคมาดูกันต่อพลังงานแสนดีวันนี้ เขาคิดถึงคุณมากแทบขาดใจเขาจะ action ยังไงต่อไป โอ้คิดถึงเครียดหงอยเชื่อก้าวไม้เท้าต่างคนต่างมีภาระหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบกันไปก่อนโอเคไม่ต้องรีบต้องร้อนนะครับรับผิดชอบหน้าที่ของตัวเองกันไปก่อนเดี๋ยวมาดูไพ่สำรับที่2ขยายความเพื่อความแม่นยำสูงสุดเผื่อมีไพ่ double ด้วยนะ ดูซิว่าวันนี้จะมีไพ่ double ไหม ขอไพ่สำรับที่2ขยายความทีนะครับวันนี้ โอ้โหราชาถ้วยไม่ธรรมดาคนคนนี้เป็นคนน่ารักจิตใจดีและในทางกลับกันเขาก็มองว่าคุณน่ารักจิตใจดีมีโอกาสเป็นคู่ที่น่ารักนะครับเดี๋ยวมาดูเพิ่มเติมสิ ไม่ธรรมดาวันนี้ The Sun Empress The Star ราชาถ้วยโอ้โห ถามจริงๆเคยจีบกันหรือยังเนี่ย <laughs> พลังงานแบบนี้เหมือนคนที่จีบกันแล้ว แต่ว่าห่างๆกันไปจะด้วยหน้าที่อะไรก็แล้วแต่ โอ้โห10ถ้วย พูดไม่ทันขาดคำว่าเคยจีบกันไหมเอาเป็นว่าลึกๆไม่ว่าจะเคยจีบกันหรือไม่ ลึกๆทั้งคุณและเขาใจตรงกันวันนี้ The Sun Empress 10ถ้วยโอ้โหนะ มีโอกาสสมหวังมีโอกาสครองคู่คนโสดเตรียมตัวได้แฟนมีโอกาสพัฒนาจากเพื่อนเลื่อนสู่แฟนหรือเจอคนที่ใจตรงกันเข้ามาสานสัมพันธ์คนที่มีแฟนแล้วมีโอกาสขยับขยายจากคู่รักคู่แฟนเป็นคู่ครองเป็นครอบครัวส่วนคนที่มีคู่แล้วถ้ามาดูคลิปนี้แปลว่าคุณเลือกคนได้ถูกต้องคู่ของคุณดีอยู่แล้วรักกันมากๆนะครับเจริญก้าวหน้าแน่นอนมีโอกาสมีลูกหรือมีลูกเพิ่มได้ด้วยในกรณีที่มีคู่แล้วส่วนคนโสดเต็มที่กับชีวิตใช้ชีวิตให้สุขสบายเต็มที่มีโอกาสเจอคนถูกใจแน่นอนมาดูกันต่อ10ถ้วยการันตีไม่ธรรมดา เขาคิดถึงคุณมากแทบขาดใจละ ขอให้ไพ่บอกทีว่าจะเป็นยังไงต่อไป โอ้โหราชินีไม้เท้าโอ้ใบนี้ผู้หลักผู้ใหญ่มีผลนะมีผลต่อความสัมพันธ์นี้เป็นไปได้ว่าคุณกับเขาจะเข้าหากันผ่านทางผู้ใหญ่เข้าหากันทางพ่อแม่ญาติพี่น้องอะไรแบบนี้และมีโอกาสที่ผู้ใหญ่ทั้งฝั่งเขาก็จะชอบคุณผู้ใหญ่ฝั่งคุณก็จะชอบเขาคุณเป็นที่รักที่เอ็นดูเป็นที่เมตตาของผู้ใหญ่ประมาณนี้ดีงามนะครับ แล้วจะยังไงต่อไป แนวโน้มดีวันนี้ดังกล่าวไปแล้วว่าเสี่ยงทายได้ The Sun ตอนแรกจากนี้ไปไม่ว่าไพ่อะไรออกมาให้ทำนายไปในทิศทางดีได้เลย ทิศทางดีได้เลยอัศวินเหรียญเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง จริงด้วย จำได้ว่ามี อัศวินเหรียญ double คนคนนี้จะนำความโชคดีมาให้คุณเป็นคนที่ปรารถนาดีกับคุณอยากมาเจอคุณถ้าได้เจอกันมีโชคดีแน่นอนแค่รู้จักก็โชคดีแล้วเรียกว่าชีวิตเจริญก้าวหน้าเป็นดวงสมพงษ์กันหมายความว่าเวลาคบหากันแล้วจะนำพากันไปสู่ความเจริญนำพาสิ่งดีๆมาให้กันแบบนี้อัศวินเหรียญ double รับไว้เลยนะครับโอ้โหไม่ธรรมดาบอกแล้วว่าดีแน่นอนวันนี้มี The Sun The Sun การันตีไว้แล้ว ตามความเชื่อ The Sun คือไพ่ที่ดีที่สุดของสำรับ ใบอื่นจะมีอะไรตามออกมาให้ทำนายดีได้เลย การเสี่ยงทายไม่จำเป็นว่าจะต้องเกิดขึ้นกับทุกคนแต่มีแนวโน้มที่จะเกิดขึ้น3ถ้วยความยินดีเฉลิมฉลองเกิดขึ้นแน่นอนทิศทางความสัมพันธ์นี้ไม่ว่าคุณกับเขาจะเกี่ยวข้องกันในสถานะใดก็แล้วแต่จะอยู่ใกล้ไกลกันแค่ไหนจะได้เจอกันแล้วหรือไม่อย่างไรในอนาคตมีโอกาสสมหวังร่วมกัน คนที่คิดถึงคุณใจแทบขาดตอนนี้คือคนที่คุณก็คิดถึงเขาอยู่เช่นกัน คุณกับเขาใจตรงกัน ทั้งสองคนเป็นคู่ที่ดีต่อกันเป็นความที่เป็นคู่ที่น่ารัก เป็นกัลยาณมิตรที่ดี หรือจะอยู่ในสถานะใดก็แล้วแต่มีโอกาสพัฒนาไปสู่ความเฉลิมฉลองร่วมกันทำนายดีว่าคุณมีโอกาสสมหวังในความรักครั้งนี้ ส่วนจะประสบความสำเร็จช้าเร็วเพียงใดขึ้นอยู่กับบริบทชีวิตของแต่ละท่านนะครับ เอาใจช่วยขอให้มีความสุขความเจริญนะครับ โอเค ขอบพระคุณทุกการติดตาม พบกันใหม่คลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ